กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการอย่างที่เกริ่นเอาไว้ค่ะ ว่าเราจะมาเล่าว่ากำเนิดเฮลิคอปเตอร์ จากเฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่ มาเป็นของจริงได้อย่างไร แล้วก็มีอายุมากี่ปี เรื่องราวของเฮลิคอปเตอร์ที่เราเห็นในปัจจุบัน จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นมาอย่างยาวนานตั้งแต่ สี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาล โดยเริ่มจากแนวคิดของเล่นเล็กๆของจีน มาจนกระทั่งภาพสเก็ตสกรูอากาศของลีโอ ของลีโอนาร์โด ดาวินชี ในศตวรรษที่ สิบห้า ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังอย่าง อีกอร์ อีกอร์ ซีคอร์สกี ชาวรัสเซียผู้ประสบความสำเร็จในการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์คนแรกของโลก เมื่อมองดูใบพัดและเครื่องยนต์กลไกของเฮลิคอปเตอร์ ขนาดมหึมาในยุคปัจจุบัน แทบจะไม่อยากเชื่อเลยว่าสิ่งประดิษฐ์ชนิดนี้ ในเบื้องต้นถูกออกแบบโดยให้ใช้แรงคนในการหมุนใบพัด โดยภาพสเก็ตสิ่งประดิษฐ์ที่คล้ายจะเป็นพื้นฐานของเฮลิคอปเตอร์ในปัจจุบันของดาวินชี หรือที่เรียกว่าสกรูอากาศ มีลักษณะเป็นเกลียวที่สร้างขึ้นจากโครงลวดเหล็กที่หุ้มด้วยผ้าลินิน ด้านล่างของใบพัดเป็นที่ยืนสำหรับผู้โดยสารที่อาจจะต้องมาร่วม ที่อาจจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันออกแรงหมุนใบพัด สร้างการอัดมวลอากาศทำให้วัตถุลอยตัวขึ้น ค่ะ ตอนแรกก็เฮลิคอปเตอร์ก็ใช้จาก ใช้ใช้ผ้าลินินนะคะ ในการ ในการพันโครงลวด ด้านล่างใบพัดก็เป็นที่ยืนสำหรับผู้โดยสารนะคะ แต่เวลาจะแล่นทั้งทีก็คือต้องใช้แรงคนช่วยกันหมุนหลายๆคนนะคะ ถึงจะ แต่คือถึงจะลอยตัวได้ค่ะ แต่จะ แต่จะลอยตัวได้มากหรือน้อยยังไง เดี๋ยวค่อยกลับมาดูการสร้างเฮลิคอปเตอร์ว่าจะประสบความสำเร็จไหมค่ะ ช่วงหน้าค่ะ